แต่หัว แต่ไหล่ แล้วเอามือกอดอก จิ๊บจิ๊บจิ๊บนกกระจิบบินมา จ๊ะจ๊ะจ๊ะนกกระจาบบินมา จิ๊บจิ๊บจิ๊บฉันชื่อนกกระจิบ จ๊ะจ๊ะจ๊ะฉันชื่อนกกระจาบ จิ๊บจิ๊บจิ๊บนกกระจิบบินไป จ๊ะจ๊ะจ๊ะนกกระจาบบินตาม ลูกเป็ดห้าตัว ลัดเลาะเดินไป ข้ามภูเขาใหญ่ไกลสุดขอบฟ้า แม่เป็ดร้องเรียก กาบกาบหลายคราลูกเป็ดกลับมาเหลือเพียงสี่ตัว ลูกเป็ดสี่ตัว ลัดเลาะเดินไป ข้ามภูเขาใหญ่ไกลสุดขอบฟ้า แม่เป็ดร้องเรียก กาบกาบหลายคราลูกเป็ดกลับมาเหลือเพียงสามตัว ลูกเป็ดสามตัว ลัดเลาะเดินไป ข้ามภูเขาใหญ่ไกลสุดขอบฟ้า แม่เป็ดร้องเรียก กาบกาบหลายคราลูกเป็ดกลับมาเหลือเพียงสองตัว ลูกเป็ดสองตัว ลัดเลาะเดินไป ข้ามภูเขาใหญ่ไกลสุดขอบฟ้า แม่เป็ดร้องเรียก กาบกาบหลายคราลูกเป็ดกลับมาเหลือเพียงหนึ่งตัว ลูกเป็ดหนึ่งตัว ลัดเลาะเดินไป ข้ามภูเขาใหญ่ไกลสุดขอบฟ้า แม่เป็ดร้องเรียก กาบกาบหลายคราลูกเป็ดกลับมาเหลือเพียงศูนย์ตัว ลูกเป็ดไปไหนหมดคะเด็กๆ เข้าป่าไปแล้ว โต้ครับ โต้ครับ อ้าวเด็กๆวันนี้วันพุธที่สดใส ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าบทเรียน เรามาทักทายกันก่อน เด็กๆพนมมือขึ้นค่ะ เด็กทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครูเปิ้ล สวัสดีค่ะ คุณครูอุ้ย สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน เด็กๆค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกันนะ หน่วยอะไรกันคะ เราเรียนหน่วยอะไรกันเอ่ย หน่วยข้าว
ข้าว
หน่วยข้าว ในวันนี้ คุณครูจะมาสอนเรื่องการเจริญเติบโตของต้นข้าว ใช่ แล้วก็การปลูกข้าว ข้าวเราปลูกกันที่ไหนเอ่ยคะ ปลูกกันที่ไหน
ที่นา
ที่นา ปลูกกันที่นา บ้านเด็กๆได้ปลูกข้าวไหม ไม่ได้ปลูก แล้วใครได้บ้านใครได้ปลูกข้าวบ้าง ไม่ปลูกเหรอ เรามาดูการเจริญเติบโตของข้าวก่อน
ไม่มี
ขอโทษค่ะ
ลงข้าวไม่มีนา
นี่ เด็กๆคะ อันนี้อะไรเอ่ย ข้าวอะไรนะ ข้าวอะไร
ข้าวเหลือ
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
ใช่ ก่อนอื่นเราจะเอาข้าวเปลือกไปหว่านในทุ่งนา จากนั้นหว่านเสร็จ ข้าวเปลือกจะงอกขึ้นมา เป็นต้นอ่อน
ต้นอ่อน
ใช่ จากการเป็นต้นอ่อนแล้ว ก็จะกลายเป็น ต้นกล้า เด็กๆเห็นต้นกล้าไหมคะ
เห็น
เห็นต้นกล้า
เห็น
จากต้นกล้าเสร็จ ก็จะกลายเป็น ข้าวออกรวง ใช่ ข้าวกำลังจะท้อง ข้าวท้องอยู่ ก็คือข้าวออกรวงแล้ว พอข้าวออกรวงสักพัก
ฝนก็ตก
ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆ จากนั้นข้าวก็จะเป็น
ลงเม็ดด้วยลงเม็ดแล้วก็ไหล
ใช่ค่ะ ข้าวก็จะลงเม็ด ก็จะกลายเป็นต้นข้าวที่สมบูรณ์ จะมีเมล็ดข้าวที่สุกแล้ว จากนั้นชาวนาก็จะเก็บเกี่ยว โดยการเกี่ยวหรือมีรถเกี่ยว เก็บเกี่ยวออกมากลายเป็นเมล็ดข้าว
ข้าวเด็ด
ใช่ อันนี้ข้าวอะไรคะ
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
เหมือนไก่ไก่ไก่
เดี๋ยววันนี้คุณครูจะสาธิตการปลูกข้าวให้เรา
โยเข้ามา
ไปก้าครับ เราจะสาธิต
โยเข้ามาทางไหน
การปลูกข้าวให้เราดู
โยมาเข้าทางไหน
กล้าครับ นี่ อันนี้จะเป็นแปลงจำลองของเรา ใช่ จากนั้นครูจะให้เด็กๆตักดิน หรือทุ่งนาใส่มาในแก้ว ใส่มาในแก้ว แล้วก็เด็กๆเอามือหยิบ หยิบเมล็ดข้าวใส่ไปในแก้ว นี่เราจะปลูกข้าว จากนั้นเราก็รดน้ำต้นข้าวเรา นี่เราก็จะรดน้ำต้นข้าว นี่ แล้วก็วางไว้ วันหลังเราจะมาดูกันว่าต้นข้าวเราจะงอกตอนไหน ใครอยากสาธิตการปลูกข้าวบ้างคะ เอามือกอดอก มา น้องแบงค์ แบงค์มาครับ มาปลูกข้าว นุชมาค่ะ มาเอาน้องค่ะ น้องค่ะ มาค่ะเลยลูกค่ะ เอาน้องค่ะเลยลูก ใจกล้าครับ โอเค หลังจากนั้นหยิบเมล็ดใส่ เมล็ดใส่ แล้วเด็กๆก็รดน้ำ โอเค ใจกล้าครับปั๊บ ใจกล้าครับ โอเค น้องแบงค์ลุกลูก แพงขาใจกล้า ใจกล้าครับ ไม่เอาครับ กอดอก โอเค นี่ เอา นุชกับแบงค์เอาให้เพื่อนๆดูซิ ปลูกข้าวได้ยัง นี่เพื่อนๆปลูกข้าวได้แล้ว เอาวางไว้ค่ะ วางไว้
ดูต้นดูต้นข้าวกิน มีอะไรข้างนอก
กอดอก เอามือกอดอก ใครจะได้มาเป็นคนต่อไปนะ
เอาเอาต้นข้าวไปให้ไปกิน
มา มิ้นมา
มันตู้เดี๋ยวมันตู้ตู้
ใครกล้ามาครับ
แล้วเตรียมก็ตู้เลย
กล้ามาครับ
แล้วก็มีเลย
อ้าว ตักเลย ตักดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวโผล่มาเลย
แบงค์ครับ แบงค์ครับ ตักดินใส่อีก ตักดินใส่อีก โอเค จากนั้นใส่เมล็ดข้าว
เดี๋ยวจะมาดูต้นข้าวใครงอกนะ เอาไปวางไว้ข้างนอกเนอะ
อ่าเดี๋ยว ต้นข้าวใครจะงอก
กี่วันมันจะงอกเนี่ย จะมาดูให้
ก็รดน้ำ
ว่าใครปลูกข้าวแล้วมันงอก
แพงค่ะ แพง ไม่ใช่ครับ ก้าวไปวางไว้ครับ เอาวางไว้ตรงนู้นนะ โอเคค่ะเอาวางไว้
อ่าปลูกข้าวเก่งใช่เว้ย
มา
ปลูกข้าวเป็นแล้ว
ต่อไปใครจะเป็นคนต่อไปนะ กดดูดูสิ มาแพง ใครนะ ใครนะ มาออโต้
ไม่ใช่ฉันไม่มี
ค่ะจับมือเลยจับมือเลย
ไม่เขียนที่ยา
หลังจากนั้นใส่เมล็ดนะคะคุณครูอาใส่เมล็ด กล้าครับ กล้าครับ ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำ เหลือก็พอค่ะ
แบงไหม
อ๋อออโต้ครับ
แบงมี
มีค่ะมี
น้องก็ไม่มี มันที่ไหมนี่ ไม่มี
เอาไปวางไว้ฝั่งนู้น
แน่เลย
เอามือกอดอก
ไอ้แค่ไม่ได้กินถัง
แตะหัว แตะไหล่ แล้วเอามือกอดอก ใครคนต่อไปนะมาโฟกัสแล้วลุกขึ้นมาค่ะ
นี่
แล้วมาฝั่งนี้ค่ะมิน มินขา แตะหัว นุชขา
เก่ง
โตครับไปไหน
เฮ้ยเซก้าเซก้า โล โล โลอีก้า เซก้าไม่ใช่
อ้าวเพลง ก้า ไม่เอาครับ แต่หัว แต่ไหล่ แต่หัว แต่ไหล่ นี่เด็กๆวันนี้ครูมีต้นข้าว ของจริงเลย เด็กๆดู
ใครเคยเห็นต้นข้าวบ้าง
ใครเคยเห็นต้นข้าวของจริงบ้างคะ
หนู
เห็นที่ไหนคะ
เคยเห็นอยู่ไหน
ทุ่งนาไหม
อยู่ที่ไหนคะอยู่ทุ่งนา
เออนั่นไงข้างหลังโรงเรียนก็มีใครใครมาจากด้านหลังโรงเรียนบ้าง มีทุ่งนาตรงเนี้ยไปดูยัง
มีทุ่งนาไหม มี นี่ดูต้นข้าว มีใบ แล้วก็มีรากเห็นไหมรากเขางอกออกมาแล้ว แบหัว แบอะไร แบหัว แบอะไร แล้วเอามือกอดอก เดี๋ยวเราจะมาท่องคำคล้องจองเรื่องข้าวกันก่อน เด็กๆท่องตามครูนะ ข้าวเอ๋ยข้าวสุก
ข้าว
ต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น
ในที่สารทิน
กว่าจะได้ข้าวมาให้เรากิน
กว่าจะได้ข้าวมาให้เรากิน
ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี
ข้าวมาทั้งที
ต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาว
เอาเพียงขายด้วยค่ะ
เด็กๆค่ะเด็กๆไม่ตั้งใจเรียนเลย คนกินข้าวควรนึกไว้ให้ดี
กินข้าว
ชาวนามีคุณต่อเราไม่เบาเลย เอามือมาแตะที่หัว ช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือมาแตะที่ไหล่ ช่างสดใสสดใสจริงๆ เอามือมาแตะที่อกโต้ครับ ช่างตลกตลกจริงๆ โอโต้ครับ เอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างนะ เรื่องอะไรคะ
วางข้าว
การปลูกข้าว ออโต้บอกว่าการปลูกข้าว ใช่ เดี๋ยวเราจะก่อนเราจะเลิกเรียนเราจะมาร้องเพลง มากินข้าวสิกันก่อน เอามือออกมา มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อำอำอำ สำหรับวันนี้คุณครูจะสอนเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ